ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch แล้วก็ลูมินอกในวิซิลนะครับผมจะมาสอนวิธีการปรับเวลา G-Shock ให้นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ บอกว่าปรับเวลา G-Shock ยากมากนะครับ แต่ผมจะสอนวิธีปรับให้นะครับอ่ะเริ่มแรกเลยดีกว่านะครับ อ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ GA 1000ครับ G-Shock ทุกรุ่นนะครับวิธีการปรับเวลาจะเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับอ่ะสังเกตเวลาตอนนี้นะฮะจะอยู่ที่ นะครับ แป๊บนึงนะฮะ4โมงกับอีกประมาณ45นาทีนะครับแต่จริงๆเวลาของเขาจะอยู่ที่นะครับผมให้ดูนะครับเวลาจริงๆตอนนี้อยู่ที่ประมาณ4โมงครึ่งนะครับวิธีการปรับเวลาง่ายมากครับนะครับโดยการแค่นะครับ กดซ้ายบนครับค้างไว้นะครับ จนตัวเลขกระพริบใช่ไหมฮะอันนี้คือ BKK นี่มันถูกละแต่เนื่องจากเวลามันเร็วไป10นาทีนะครับวิธีการแก้คือนะครับให้กดซ้ายล่างครับ นะครับไปที่นะครับ วินาทีนะครับให้กระพริบไปถึงวินาทีนะครับ พอไปถึงวินาทีแล้วนะครับตอนนี้มัน4โมงกับอีกประมาณ35นาทีนะครับเราก็กดซ้ายบนกดขวาบนครับขวาบนนี่คือตัวลบนะครับขวาล่างคือตัวบวกนะครับ ขวาบนนะครับลบ ไปที่35ครับปรับไปที่35นะครับเสร็จแล้วให้กดนะครับซ้ายบนนะครับ1ครั้งนะครับ เข็มก็จะวิ่งไปเอง ง่ายไหมฮะนี่วิธีการปรับเวลาง่ายๆของ Casio G-Shock นะครับสมมุตินะครับอ่ะเปลี่ยนดีกว่านะครับ ผมปรับตัวนี้ดีกว่านะครับเป็น GA 100นะครับ CM นะครับ สมมติตอนนี้ผมไปประเทศญี่ปุ่นนะครับผมไปประเทศญี่ปุ่นก็ง่ายมากนะครับก็แค่กดนะครับเปลี่ยนตรงนี้ครับ นะครับ ไปที่ญี่ปุ่นนะครับ โตเกียวนั่นเองนะฮะ เพราะปกติ G-Shock เนี่ยมันจะปรับเวลาได้ทั่วโลกนะครับ สักครู่นะครับผมปรับให้ อ่ะโตเกียว นะครับ กดครั้งเดียวครับซ้ายนะครับซ้ายบนครั้งเดียวมันก็จะวิ่งนี่คือเวลาของญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่ 6:37 น.นะครับสังเกตว่าเข็มมันจะวิ่งไปเอง Casio G-Shock รุ่นใหม่เข็มมันจะวิ่งไปเองทุกตัวนะครับแต่คราวนี้เนี่ยบางคนครับที่ได้นาฬิกาไปเนี่ยมันเป็นเวลาของประเทศญี่ปุ่นอยู่ แล้วจะทำยังไงล่ะให้เป็นแบงคอกเหมือนเดิมนะครับ วิธีการที่1ครับให้กดซ้ายบนค้างไว้ครับ1นะฮะกดซ้ายบนค้างไว้ พอดังปิ๊บนะครับ ให้กดนะครับขวาบนนะครับถอยหลังไปนะครับ ไปที่ BKK นะครับนี่คือเวลาของ Thailand แล้วนะครับจะอยู่ที่ 4:38 นะครับให้กด adjust ครั้งเดียวครับ เข็มก็จะวิ่งกลับที่เดิมเลยนะครับไม่ยากไม่ยากวิธีนี้ไม่ยากเลยเพราะ G-Shock รุ่นใหม่เนี่ยทำออกมาเนี่ยมันจะง่ายแล้วนะครับถูกทำมาง่ายมากนะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะแต่คราวนี้เนี่ยมันมีหลายๆคนที่นะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่บอกว่าพี่ปกติอ่ะผมใช้เวลาต้องเดินเร็วกว่าปกติ10นาทีนะครับจะทำยังไงล่ะนะครับง่ายมากกดแค่ซ้ายบนกลับเป็นเหมือนเดิมครับ ให้มันดังปิ๊บนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วให้กดซ้ายล่างครับ ซ้ายล่างนะครับ เลื่อนไปที่นาทีครับ จะสังเกตมันกระพริบนะครับ กระพริบไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันขึ้นว่า38อยู่ใช่ไหมครับ ปกติเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยเนี่ยผมใช้นาฬิกานะครับ ต้องเร็วกว่าประมาณ10นาทีนะครับ เราก็กดตัวนี้ฮะ ขวาล่างนะครับ บวกเข้าไป10นาทีนะครับ เป็น39เห็นไหมฮะ ตัวเลขก็จะวิ่งไป ก็จะเป็น49นะครับ พอปรับเสร็จแล้วครับ ให้กดนี่ครับ adjust ครั้งเดียวนะครับ เข็มก็วิ่งไปเลย แค่นี้ฮะ ง่ายมาก ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะ ทิปสุดท้ายหลายๆคนบอกว่าพี่ผมชอบแบบพลิกมือไฟติดทำยังไงนะครับ ให้กดนะครับตัวเขาเรียกว่าตัวขวาบนนะครับ ค้างไว้นะครับ 5 วินาที 1 2 3 4 5 นะครับ กดไป 5 วิแล้วนะครับ ก็เลื่อนลง นี่ครับ เห็นไหมไฟติดแล้ว มันจะต้องทำมุมของมันเองนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีคือมันจะเปลืองไฟนะครับ หรือเวลาเราขับรถตอนกลางคืนเนี่ย มันจะเป็นไฟที่แสบตามาก เพราะบางทีเราสาววงอะไรมันไฟมันขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ วิธีง่ายๆ วิธีการปรับเวลาง่ายๆอย่างนี้ท่านเพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับ ลองเล่นดู G-Shock เล่นไม่ยากอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ